สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของลำต้นพืชกันนะคะเราไปดูเลยค่ะลำต้นนะคะ เป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากนะคะขึ้นมาลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและดอกนะคะ ขึ้นสู่อากาศ เพื่อให้ได้รับอากาศและก็แสงแดดนะคะ เป็นทางลำเลียงของน้ำแล้วก็ลำเลียงแร่ธาตุนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะลำต้นประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะคะก็คือ 1 นะคะ ข้อเป็นส่วนของลำต้นนะคะ บริเวณที่มีกิ่งใบ ตาและดอกนะคะ แล้วก็มีหนามที่งอกออกมานะคะ แทนกิ่งหรือว่าใบนะคะ 2. ป้อง เป็นส่วนของลำต้นนะคะ ที่อยู่ระหว่างข้อ แต่ละข้อของลำต้นนะคะ3. ตา เป็นส่วนประกอบสำคัญของลำต้นนะคะทำให้เกิดกิ่งใบและก็ดอกนะคะ โดยตาใบนะคะ จะเจริญเติบโตเป็นใบ ส่วนตาดอกจะเจริญเติบโตเป็นดอก ลักษณะของลำต้นพืชแต่ละชนิดนะคะ นักเรียนทราบกันไหมคะว่าแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร เราไปเรียนกันเลยค่ะ นี่ก็คือต้นมะม่วงนะคะ มีลักษณะสูงใหญ่นะคะ แข็งแรงนะคะ ต่อมาก็คือต้นมะเขือนะคะ จะเป็นพืชที่มีขนาดเล็กนะคะ ต้นกล้วยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาต้นเฟิร์นนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ ต้นไผ่นะคะจะมีลักษณะสูงใหญ่ ลำต้นจะเป็นป้องนะคะ ต้นมะพร้าวจะมีลักษณะสูงใหญ่นะคะ ต้นจะแข็งแรงนะคะ นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่า พืชมีลักษณะอย่างไร และมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะทำเสร็จแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ